อุ้ย
ควาย
โอ้โห สวย สวยเหลือเก
เป็นยังไงลิซ่า
ิน สวยมาก สวยจนเหมือนของปลอม
ของปลอมเนี่ยแกพูดอะไรของแกนะนางลิซ่าก็นี่มันของจริง
พวกเลว
ของจริง
มารวมหัวอยู่นี่กันหมดเลย
สวยจนหน้าแบบว่าเอาประดิษฐ์เอาประดับเอาไว้
ใช่แล้วประดับเอาไว้ในบ้านฉัน
ใช่มาดาม
สวยมากแกว่าสวยไหม
สวยจ้ะ
ดูสิลองมาเทียบดูสิ เฮ้ย เวลาไปเทียบกันหน้าแกแล้วทำไมเขาควายสวยกว่าล่ะ
ว้ายมาดามแม่ล้อเล่นอยู่เรื่อยเชียว
ล้อเล่นที่ไหนจะพูดเรื่องจริง แกมันน่าเกลียดเขาควายเนี่ยมันน่ารัก
ไอ้ทุนหัว ไอ้ทุนหัวลูกพ่อ มึง เฮ้ย ไอ้ทุนหัว ไอ้ทุนหัวลูกพ่อ ไอ้ทุนหัว
นะ
ทำไม ทำไมแกได้อายุสั้นขนาดนี้ ไอ้ทุนหัวจะตายแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะโอ้ทำใจเย็นๆไปลูกนะ
ไม่เป็นไรได้ยังไงอะควายจะตายทั้งตัว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาใหม่นะลูกโอ้ทำใจเย็นๆนะลูกนะไม่ตายก็หาใหม่นะลูกนะ แค่
เฮ้ย
ไอ้มด
ไอ้ดำ
แกเป็นใครอะ
มึงเป็นใครอะ
แกนั่นแหละเป็นใคร
เจ้าของควายอะ
นี่ของควายของฉัน
ไอ้ทุนหัวของฉัน
ของฉันเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยพวกเราลุม ลุม จัดการมันฆ่ามัน ฆ่ามัน
เฮ้ย
ลุม
จัดการจัดการ
ฆ่ามันโอ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ยเกะกะจังเลยทำอะไร
คุ้มครอง
บอดี้การ์ดไง
บอดี้การ์ด
เออใช่ฉันต้องมีบอดี้การ์ด
ได้
เนี่ยแล้วมาคุ้มอะไรตรงนี้ล่ะจัดการกับมันไปฆ่ามัน
ลุย
ลุยไปเร็วไป รออะไรเล่ามา
ไปไหนวะ ฮะ มึงหนีกูพ้นเหรอ ฮะเฮ้ย เฮ้ย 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 มึงเข้ามาเลยไอ้บ้ามาทีละคนสิเว้ย ไปไหนเฮ้ยเฮ้ย ไป ไป เฮ้ยพวกเรา แยกกันไปไป
ฆ่ามัน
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 ไอเอสโซ
โซ่เร็วๆสิ
เร็วเซ่
มันไปถึงนู่นแล้ว
เร็วเร็ว
โอ้ ยทำไมจะต้องมีลูกน้องโง่ๆอย่างนี้ด้วย
โอ้โห
โอ้ยเร็วๆแบกมันเข้ามาแบกมันมา
อ่า
เจ็บใจนักมันไปไหนของมันวะ
แม่งไม่ทันกินเลย
เอาไงดีฮะเอาไงดีนางลิซ่า
เอาไงดีเอสโซเอสโซ
ไอ้ซ่าทำไงดีอะ
โอ้ยโอ้ยไหนไหนไหนมันอยู่ไหนไหน
อุ้ย
มันอยู่ไหน
อยู่ไหน
แหมดีนะอูล้มจะกล่อง
นี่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 มุกเดิมมุกเดิม
เอา เอาโอ้ยไหนมันไปไหนแล้ว
มุกเก่าแล้ว โดนไง
ก็มันไปแล้ว
เอานังก็ไปปิดประตูทางออก
ไอเซอร์เอ้ย
เอา
อุ้ย
มึงมัวแต่ปิดประตูทางออกเดี๋ยวมันก็ออกประตูทางเข้าหรอก
เออ
เออเองหัวคิดดีว่ะ
เออ
เฮ้ยนังไปปิดประตูทางเข้า
เอาไง เออ
เออ
งั้นไปปิดประตูทางเข้า
เออ
อุ้ย นี่แล้วพวกมึงจะโง่ทำไมตามมันไปทำไมเล่าเราก็ไปซุ่มดักอยู่ที่ประตูทางเข้าสิ
เอา เอา เออ
เผื่อมันจะเข้าไปแล้วออกมาทางประตูทางเข้าเอ
เออ
เออ
อ
เออเอาเราประตูทางออกอ่ะ
เออ
อุ้ยก็ให้พวกนั้นมันอุดอยู่สิเราก็ไปอุดประตูทางเข้า
เออ เออ
เออ
ไปพวกเรา
ได้
อ่ะ
ลุย
ลุย
เลย
ไป
ไป
ไปอ่ะ
ไปเร็ว
ฆ่ามัน
เร็วไป
ไปอ่ะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอกูด้วย รอกูด้วย
โอ้ย ร้อยมันฆ่าเหรอ
เร็วเซ่
รอ
รอมือเดี๋ยวก็
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย จะไปไหน เฮ้ย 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 โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย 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 โอ๊ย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  เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วนี่พวกเราหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย
พวกเราหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย
พวกเราหายไปไหนกันหมด
ตามหามันอยู่เนี่ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้เหนื่อย
มาเนี่ย
โอ้ยนี่พวกมันไปไหนกันหมดกูจะมาจัดการเองด้วยมือกูเนี่ย
โอ้ยไอ้โง่
มึงจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว
ดูตัวเองซะบ้างสิ มากันช้า รอพวกเราก่อนเดี๋ยวจะจัดการกับมันไอ้มด
ได้
ไม่ต้องรอแล้วมาดาม เพราะว่าลูกน้องมาดามอ่ะ ได้ตายตามควายของข้าไปหมดแล้ว และไอ้พวกกั้งพิการจากพวกมึงเนี่ยกูจะจับต้มยำให้หมด มึงเข้ามาเลย
จัดการมัน
ฆ่ามัน
มึง
ลุย
มึงเฮ้ย เฮ้ย อย่างมึงอ่ะไม่ต้องใช้ปืนหรอกไอ้บ้านนอก เฮ้ย ศพไม่สวย